เนตรนารี เนตรนารีหมู่จงโคทั้งหมดทำความเคารพ
มือลงสิครับ
มือลง ลำดับต่อไปขอเชิญรับชมบทละครรอบกองไฟของเนตรนารีป.6
เรื่อง Lady วีรสตรีแห่งสยาม
โอ้
เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ณ ห้องเรียนครูเพ็ญศรี
ครูเป็นสีมาแล้ว วันนี้ครูเพ็ญศรีจะมาสอนวิชาภาษาไทย เราควรอ่านและใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง เพราะเราคือคน ไทย คน เราต้องกตัญญูต่อ
โห
ชั่วโมงนี้พอแค่นี้ล่ะ เตรียมตัวเรียนวิชาต่อไป
เวลายังไม่หมดเลยนะคะครู
จบชั่วโมงแล้วเหรอ ไปเรียนพละกัน
ไว้ครั้งหน้า วันนี้ครูรีบข้าศึกประชิดด้านแล้ว โอ๊ย
พูดแป๊บ ชั่วโมงที่2วิชาสังคม
เอาล่ะ ได้เวลานำเสนองานที่ครูสั่งแล้วนะ
หมดเวลาเร็วอย่างนี้คงเรียนวันละ12 ชั่วโมงอ่ะ12 วิชา
โปรเจกต์ซอฟต์พาวเวอร์บุคคลผู้เป็นแรงบันดาลใจ กลุ่มหนึ่งบอกครูซิว่าจะนำเสนอเรื่องอะไร
เราอยากทำให้ทุกคนได้รู้ถึง Power Woman พลัง
Power Woman พลังของผู้หญิง
โดยผ่านเรื่องราวของย่าโมหรือท้าวสุรนารีค่ะ
แกโม
ย่าโมหรือท้าวสุรานารี ผู้ซึ่งเป็นวีรสตรีชาวโคราช ผู้กอบกู้เมืองนครราชสีมา จากกองทัพเจ้าอนุวงศ์ โดยใช้ไหวพริบนำชาวบ้านต่อสู้
ย่าโมตึงไปนะ ย่าโมตึงมากครับ ตึงตึงระวังขาดนะครับย่าระวังขาดอย่าตึงมาก
ส่วนอุบายที่ข้าคิดครั้งนี้ อาจต้องแลกมาด้วยเลือดเนื้อ และชีวิตของพวกเจ้า พวกเจ้าจะยอมหรือไม่
ยอมค่ะ พวกข้ายินดีเสียสละทำหน้าที่นี้ จะขอปกป้องบ้านเมืองเพื่อลูกหลานของเรา ย่าโมและชาวบ้านก็ได้รวมทัพต่อสู้กับข้าศึกอย่างกล้าหาญ
เอามาดิ ครับเข้ามาเลยครับ เหมือนหน้าเวทีหมอลำ เฮ้ยเอาสู้ไม่รับเพลงเฮ้ยลูกศิษย์จะเป็นยังไง รอบป.4 น้ำเงิน โอ้ เอาศพออกเอาศพออก โอ้นึกว่าอยู่หน้าเวทีหมอลำ
ให้ย่าโมและชาวบ้านสามารถป้องกันไม่ให้ข้าศึกยกทัพไปตีกรุงเทพได้สำเร็จ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยชีวิตของบุคคลสำคัญและชาวบ้าน
เลิศมากเลยอ่ะทุกคน พวกเธอนำเสนอได้ดีมากครูเชื่อว่าเยาวชนคนรุ่นหลัง รู้ถึงความเสียสละของบรรพบุรุษไทย เอาล่ะ ต่อไปนำเสนอได้เลย
ครูเป็นสีเคลมไหมครับครูเป็นสีไทยแต่เขาเรียนวิชาสังคมไม่ใช่เหรอครับ โอ้มาชมเฉยเลยโอ้
ขอต้อนรับทุกท่านสู่แฟชั่นโชว์จากผ้าไหมไทย
ทำไมไทย เสียงอยู่ใส่เสียง เสียงอยู่ใส่เสียง ก็แค่นั้นแหละ หายใจลึกๆลูกเข้าที่ระวังตุ้ม เอาเงียบหมดเลย อ๋อไฟช็อตไฟช็อต นั่นไงแกล้งป.5 ไปเยอะเห็นไหม ผมไม่ได้แช่งนะ ไปเองแล้วครับแล้วก็ไปตอบครูมีคะเปิดตรงไหนคะต้องเปิดตรงนี้เน็ตหนูหมดค่ะเติมเน็ตให้หน่อยเดี๋ยวพี่แชร์ Wi-Fi ให้เนาะโอเคกดตรงนี้เนาะมันต้องอัปเดตก่อนได้แล้วค่ะขอบคุณนะคะ ขอเปิดเลยแล้วกันค่ะ อีกไม่อีกลูกอีกไม่อีกอีกไม่อีกอีกไม่อีกเอ้ย เอ้ย ผมมีผมชอบมากแม่มีสูตรต่อด้วย สุดจริง เฮ้ย คุณนางมันอ่ะแบตหมดเหรอ
นางแบบของเราทั้งหมดใส่ผ้าไหมไทยจากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพค่ะ
เราขอถามว่าคุณได้แรงบันดาลใจมาจากไหนคะ
ไหมไทยเดียวที่ผมรู้จักก็ไหมไทยใจตะวันเนี่ย
เราได้แรงบันดาลใจมาจากสตรีผู้งดงามที่สุด เป็นผู้ที่มีทั้งความอ่อนโยนและความเข้มแข็งค่ะ
เป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงไทยทั้งแผ่นดิน นั่นก็คือสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
พระองค์เปรียบเสมือนพระมารดาของชาติ ปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประชาชนไทยอย่างต่อเนื่อง
ทั้งช่วยผู้ลี้ภัย ปกป้องสิ่งแวดล้อม หัตถศิลป์ หัตถศิลป์พื้นบ้าน
พระองค์จะสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์
แสงทองร่ำไรในยามอุสา ยังเห็นพระเมตตาอยู่ทุกแห่งหน น้ำพระทัยชโลมใจคน ทั่วพื้นแผ่นดินยังอบอุ่น รอยยิ้มพระพักตร์ยังส่องแสง ในดวงใจไทยไม่ลืม เสียงสายลมแผ่วเบาเหมือนเอ่ยคำปลอบ ว่าพระองค์ยังอยู่ใกล้ ขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์ น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทย แม้เสด็จสู่ฟ้าไกล แต่พระหฤทัย อยู่ในแผ่นดินนี้ สวนดอกไม้ยังบานดังวันเก่า ราวกับเจ้าดอกไม้รู้ว่าพระอง จากไป แต่กลิ่นหอมยังพัดผ่านใจ ให้ระลึกถึงพระเมตตา แผ่นดินนี้ยังส่องสว่าง ด้วยพระคุณอันยิ่งใหญ่ ขอเดินตามรอยเท้าแห่งพระแม่ไป ด้วยศรัทธาไม่เสื่อมคลาย ขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์ น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทย แม้เสด็จสู่ฟ้าไกล แต่พระหฤทัยอยู่ในแผ่นดินนี้ ดวงใจไทยทุกดวงขอภักดี ขอถวายรักนี้ นิรันดร์แด่พระพันปีหลวง
ข้าพระพุทธเจ้า ขอเป็นข้าลงบาททุกชาติไป เนตรนารีป.6 ขอขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับเนตรนารีป.6 นะครับ สุดยอดมากครับ ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรนะครับที่